เพราะว่าเรามีแบบว่าดีลในเรื่องของ เขาเรียกข้อตกลงว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่มีสามีเป็นตัวเป็นตนเวลาเจอกันเราจะต้องเป็นคนเลี้ยงเขา สัญญานี้ก็จบสิ้นลงแล้วแล้วก็ช่วยกรุณาเอาเงิน หนึ่งแสน บาทไปจ่ายคุณอั้มพัชราภาแล้วก็เอาเงิน ห้าหมื่น บาทมาจ่ายคุณหนิงปณิตาตามข้อตกลงด้วยนะคะ อันนี้ทวงออกสื่อเลยค่ะเพราะมันเป็นข้อตกลงที่เราตกลงกันเอาไว้ค่ะเพราะว่าตอนที่ตกลงกันไว้เขาบอกว่ายังไงเขาก็ไม่มีทางเสียแน่ๆ
กับพี่เมย์นิดนึง
ค่ะอ้อ ในที่สุดเอ่อในที่สุดก็ ก็เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีนึงแล้วก็ในที่สุดภาระในการเลี้ยงข้าวของหนิงทุกอย่างก็จะจบไปนะคะเออเพราะว่าเรามีแบบว่าดีลในเรื่องของ เขาเรียกข้อตกลงว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่มีสามีเป็นตัวเป็นตนเวลาเจอกันเราจะต้องเป็นคนเลี้ยงเขา ฉะนั้นตอนนี้เนี่ย สัญญานี้ก็จบสิ้นลงแล้วแล้วก็ช่วยกรุณาเอาเงิน หนึ่งแสน บาทไปจ่ายคุณอั้มพัชราภาแล้วก็เอาเงิน ห้าหมื่น บาทมาจ่ายคุณหนิงปณิตาตามข้อตกลงด้วยนะคะ
มันยังไงมันเราคุยอะไรกันไว้
อันนี้ทวงออกสื่อเลยค่ะเพราะมันเป็นข้อตกลงที่เราตกลงกันเอาไว้ค่ะเพราะว่าตอนที่ตกลงกันไว้เขาบอกว่ายังไงเขาก็ไม่มีทางเสียแน่ๆ
เออ
อันนี้คือเรื่องที่เขาจะแต่งงานค่ะ
เออตอนตอนเขาจะมีข่าวดีอะไรเขาบอกพูดให้พี่หนิงฟังบ้างไหมครับ
ก็โทรมาโทรมาแล้วก็แบบโทรมาแล้วก็ นี่พี่หนูมีเรื่องทำเสียงเงี้ยพี่หนูมีเรื่อง จะบอก พี่จะดีใจกับหนูไหมหนูก็อะไรถ้าแกมีเรื่องดีฉันก็ต้องดีใจสิ หนูกำลังจะแต่งงานแล้วนะหนิงบอกฮะเอาจริงดิคือแบบไม่เชื่อไงไม่เชื่อเออแต่ก็แต่ก็เกิดขึ้นจริงๆแล้วว่าดีใจด้วยค่ะ
อย่างคู่นี้เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาที่เราเห็น
จริงๆเมย์เป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของความรักมาตลอดแหละไม่งั้นเขาจะไม่มีแฮชแท็กคำว่าก็ว่าจะไม่รัก อ่าเพราะเขาเป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของความรักมาตลอดแล้วก็เชื่อว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งความรักที่ที่เขาก็จะทำมันได้ดีค่ะ
เพราะว่าเห็นพี่เมย์บอกว่าเพื่อนๆดีใจยิ่งกว่าตัวเขาเองอีกตอนเขามาบอกว่าว่ามีวันนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เพราะว่าแบบมันดูดูเหมือนตอนแรกสุดเลยคือดูเหมือนไม่ไม่มีวี่แววอะไรเงี้ยเออไม่มีวี่แววแต่สุดท้ายก็ นั่นแหละโชคชะตามันมันมันฝืนกันไม่ได้หรอกหนิงว่าอนาคตเราไม่มีโอกาสที่จะรู้ได้ว่าอะไรมันจะเกิดแต่พอมันเกิดเรื่องดีๆขึ้นมาแล้วหนิงเชื่อว่าทุกคนก็ ร่วมกันแสดงความยินดีค่ะ
ในส่วนของเพื่อนเจ้าสาวเห็นว่างานนี้จะเป็นเพื่อนการรวมตัวของเพื่อนเจ้าสาวตัวท็อปจริงไหมพี่เฟิร์ส
ก็นี่ น่าจะใช่นะเพราะนี่ล่าสุดเมื่อกี้นี้ก็ยังเพิ่งส่งเอ่อตอนแรกตอนนี้แจกผ้าให้ละเอาผ้าไปตัดชุด
เออ เริ่มแล้วใช่ไหมครับ
อ่างานเย็นแล้วก็งานเช้าตะกี้เห็นโหวตกันอยู่ในกรุ๊ปว่าจะเอาชุดประมาณไหนดีเอ่อก็โหวตกันไปคือหนิงอะไรก็ได้แล้วแต่ก็ก็เลือกกันไปเลย
เออ หลายคนกังวลว่าด้วยความที่เยอะด้วยตัวท็อปด้วยจะวุ่นวายไหมจะอะไรไหม
หนิงว่าไม่หรอกเพราะว่างานที่มันเป็นงานของของเขาเรียกของเพื่อนอะ
เออ ค่ะ
ถ้าใครทำให้มันเกิดปัญหาหรือเกิดความวุ่นวายหนิงว่ามันแล้วให้เพื่อนเกิดความกังวลอ่ะมันก็มันก็ไม่ใช่แหละหนิงเชื่อว่าทุกคนก็เต็มที่กับชีวิตเหมือนกัน
มันจะแข่งกันสวยไหมคะ
ไอ้เรื่องอย่างนั้นสวยมาแล้วแต่ใครมองว่าเออมันก็แล้วแต่เนอะสมมติหนิงมองว่าเฮ้ยคนนี้สวยแต่อีกมุมนึงบางคนก็อาจจะมองคนนี้สวยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
พอเพื่อนสวยหมดกลัวแย่งซีนเจ้าสาวเนี้ย
โอ้ยไม่หรอกเจ้าสาวเขาก็ฟิตออกกำลังกายทำนู่นทำนี่ไม่หรอกไม่หรอกเออ
ในฐานะที่เราบอกว่าผ่านชีวิตเรื่องการแต่งงานมาก่อนมีแตะมือกันไหมคะเอ้ยดูแลตัวเองยังไง
หนิงเชื่อว่าเรื่องอย่างเงี้ยด้วยประสบการณ์ของอายุที่แบบ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ชีวิตมาผ่านการผิดหวังผ่านการสมหวังหนิงเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าจะต้องทำอะไร แล้วนะวันนี้อายุก็ไม่ใช่น้อยๆเนอะเลขสี่กันหมดแล้วอ่ะมันอะไรที่มันเคยพลาดที่มันเลขสี่กันหมดแล้วมันไม่ใช่เด็กแบบมันไม่ใช่เด็กๆที่แบบอายุยี่สิบกว่าต้นๆที่เราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องว่าจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยหนิงว่าประสบการณ์ชีวิตของหลายๆคนมันก็มันก็สอนให้เรียนรู้ว่าโอเคไอ้ทำแบบเนี้ยมันไม่ดีนะทำแบบเนี้ยมันจะดีนะอะไรหนิงว่าเขาเอาตัวรอดแน่นอน ค่ะ
แต่ว่าก็เตรียมไปสนุกกันในงาน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวก็รอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงกันค่ะ ครับขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ